ค่ะ
วันนี้อย่างที่บอกค่ะเรื่องความสวยๆงามๆแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นภาคใต้
อืม
กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้ายไทยตำบลทับช้างอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาวันนี้เขาพาของสวยๆงามๆ
มันเหมาะกับเราอยู่แล้วแหละ
ที่จะมาบอกใช่ด้วยเดี๋ยวจะได้มาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะวันนี้นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะท่านแรกค่ะนันสุขศรีไหลกสิกรรมผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน12สงขลาค่ะ
<laughs> ค่ะ
รวมถึงอีกหนึ่งท่านนะคะพี่ปริยาข้าวเต็มดีประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้ายไทยสวัสดีค่ะต้อนรับ
สวัสดีค่
สวัสดี
ทั้งสอ
ะ
ค่ะ
งท่านเข้าสู่รายการด้วยนะคะวันนี้นอกเหนือจากมาไกลจากนาทวีแล้วนะคะก็ยังพาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมาให้ได้ชมกันด้วยมีหลากหลายอย่างทั้งม้อนทั้งหมวกทั้งรอมแล้วก็ทั้ง
อืม มัน ต้องบอกว่าหอบมาเลยทีเดียว
หลายๆอย่างเลยทีเดียวทั้งเม็ดทั้งเพนี่มาจากงานฝีมือของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ
อืม
เดี๋ยวถามที่มาของการเริ่มต้นขออนุญาตถามผอ.ก่อนนะคะว่าจุดเริ่มต้นของการเห็นคุณค่าของผ้าพื้นถิ่นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นผือบางคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อนุญาตแนะนำสถาบันเผื่อทุกคนจะได้รู้จักก่อนนะคะ
ค่ะ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน12สงขลาเนี่ยเราสังกัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานซึ่งภารกิจของเราเนี่ยคือเราพัฒนาศักยภาพของทุกกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกำลังแรงงานที่อยู่ในสถานประกอบการในระบบการจ้างงานหรือว่านอกระบบนะคะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นสตรีนะคะผู้ต้องขังทหารก่อนปลด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็รวมถึงแรงงานนอกระบบ
อืม
อืม
นะคะทีนี้ที่มาที่ไปของการฝึกอบรมเนี่ยเนื่องจากว่าเป้าหมายของเราที่เรียนในสาบนะคะว่าเรามีกลุ่มเป้าหมายที่เรียนในสาบนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเราก็มีเรื่องของการช่องทางที่จะไปหาความต้องการของการฝึก
อืม
นะคะเราก็จะมีกลุ่มนะคะเรามีบัณฑิตแรงงานเรามีอาสาสมัครแรงงานนะคะเรามีสภาอุตสาหกรรมต่างๆที่จะลงไปพื้นที่เพื่อไปหาความต้องการการฝึก
ค่ะ อืม
นะคะ มาถึงกองกลุ่มด้ายไทยนะคะเป็นกลุ่มสตรีที่เข้มแข็งที่เราไปพบที่ไปเจอที่บัณฑิตแรงงานไปเจอนะ
อา
ค่ะ
ค่ะ
คะเขาประกอบอาชีพอยู่แล้วก็ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋
ค่ะ
นะคะทีนี้ก็อยากจะต่อยอด
อ
อืม
นะคะเพราะว่า ผ้าปาเต้หรือเสื้อผ้าต่างๆเนี่ย มันสวยอยู่แล้วถ้าไป
ค่ะ
อืม
ทำอย่างอื่นด้วยน่าจะสวยว่า
อ
นะคะก็
ืม
อืม
เลยเป็นเตมาของการฝึกอบรมในหลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์จากผ้า
ค่ะ ค่ะ
ก็
อืม
จะได้เห็นผลงานณตอนนี้อยู่ค่ะ
ที่พามาวัน
ค่
ใช
นี้อย่างที่ท่านผ่อ.บอ
ะ
ใช่ค่ะ
กว่าคือถ้าเป็นผ้าไทยเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นก็จะเห็นจากการแต่งกายหรือว่าเครื่อ่งแต่งกายอยู่
ใช
ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดเอามาพัฒนาแปรรูปมันก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้าง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
รายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ดี
มันแหละค่ะทีนี้มาถามพี่ยากันมั่งค่ะว่าความเป็นมาเนี่ยของการรวมกลุ่มเนี่ยมีที่มาที่ไปมันผือถึงได้มารวมกันกลุ่มกันได้อะค่ะ
อ๋อโดยการที่ว่าพี่ตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ว่าอยากเห็นว่า <tsk> หลายๆคนเขาก็มีฝีมือเพราะว่าเวลาเรียนโดยกันก็
อืม
จากสถาบันเนี่ยค่ะเขานำไปเมื่อฝึกสอน
ค่ะ
อืม
ก็เลยเพื่อนๆพี่ๆเขาก็ รวมเรียนกันตรงนั้นแต่พอพี่ได้ทำพี่ก็เลยว่าเออน่าจะ
เออ
ทำคนเดียวน่าจะไม่โอเคแล้วมันเยอะ
ไม่ทัน
ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ไม่ทัน
แล้วตอน
ก็เลย
ตอนนี้
ค่ะ
ก็เลยรวมกลุ่มกัน
ยังอยู่กี่คนแล้วอะคะ
ตอนนี้เพิ่งได้รวมกลุ่มก็2ปีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่7คนค่ะ
7 คนสมาชิก
อืมนี่ฝีมือ7คนของสมาชิก7คน
ใช่ค่ะ
แนะนำเลยค่ะว่าวันนี้ผ้ามามีอะไรบ้างคะเริ่มจากฐานะของพี่ยาเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือร่มค่ะกันฝนได้กันแดดได้อะค่ะ
ร่มสีน้ำพู ใช่เพราะหลายคนอาจจะกังวลว่าร่มปาเต๊ะสวยๆพอนี้กันแดดได้อยู่แล้วแต่ว่ากันฝนก็ได้ด้วยเหมือนกัน
<chuckles> ได้ ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่คือร่ม
อืม
ค่ะ
สวยงาม
นี่น้องสาวหน่อยชอบมากเลยนะคะรอมของลายซีซันชุดชาติมากเลยค่ะเหมาะกับคนแซ่บๆแบบเรา
นี่เอาทัดมา พันปรือคะ นี่อยากจะบอกว่านอกเหนือจากข้างหน้านะคะ
<chuckles>
โอ้นี่อัน
ข้างๆพี่สมูก็ยัง
สวย่สวยมากเลยกางได้ไหม
นี 1 2 3นี
อืม
่
โอ๊ยฝนตกหนักจังเลยค่ะ
คือที่บอกว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นปาเต๊ะนะคะแต่ว่าทาในนี่เป็นแบบกัน
หมุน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 
UV นะคะคุณผู้ชมขาก็ไม่ต้องกลัวว่าแดดอีซองมาและอีดำ
อ้า ว ค่ะ
น
ก็
ี่
นี่น้องเจ้าหนุ่ยชอบตรงนี้ค่ะเหมือนแพทเทิร์นของมันลองแลเนี่ย
เป็นระบายระบายใช่ไหมเหมือนใส่กำปรุงอะไรพวกนั้นแหละ
ใช่แต่ว่าสวยมากเลยเอามาให้เลยปะนี่ให้เลยปะนี่ซีซัน
ให้ได้ไล่
ใช่หมุนพี่โอต้องหมุนหมุนปะนี่หมุน
แป๊บเดี๋ยวช้าช้าช้าอ่ะตืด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 ชมเอ่ยชมงาม
นี่ความเป็นไทยเหมาะกับเรามากๆเลยอันนี้แค่รอมนะคะรอมเท่านั้นนอกเหนือจากนี้มีอะไรบ้างคะพี่ยาคะ
อะไร นี่เลย ทาหน้าพี่ไล่
ที่ว่า
ลายไปเลยค่ะ
เป็นผลงานของร้านอยู่ในร้านตอนนี้ก็เป็น มาลัยกรค่ะ
มาไรก่อน
มาเลยก่อน
จากทำจากผ้าขาวม้าแล้วก็ ผ้าปาเต๊ะเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะเพื่อเป็นของฝันของฝากของที่ระลึกเวลามี
เทศกาลสำคัญ
เทศกาลสำคัญค่ะ
ปกติเวลาเขาให้ผ้าเป็นทีละลึกคือจะพับไปใช่ไหมคะ
พับไปค่ะ
ไอ้นี่ให้เป็นมาไล่ไปเลยอะน่ารัก
ใช่ค่ะ
เอ้ย
มาก
ใช่ค่ะ
นี่ยิงได้นะว่าช่วงวันเมย์นะคะสีฟ้านี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ให้เมย์
ปีไหมนี่อีถึงพอดี
ใช่
อ๋อให้ได
ค่ะ
ใส่
ช่วง
้
กลองไปเลยเป็นของขวัญ
เกษียณก็มีออเดอร์เข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะ
ก็ได้เหมือนกันนอกเหนือจากมาลัยกรล่ะคะบนโต๊ะอย่างอะไรด้วยมั้งคะพี่ยา
ค่ะ ยังมีหมอนรองคออะค่ะหมอนรอง
มอนรองก็แบบนี้นะคะ
นี่อยู่บนโต๊ะเลย
คอ ค่ะ
สำหรับเดินทาง
สำหรับเดิน
อันนี้
ก็คือ
ทางค่ะ
น้องเศร้าใส่แหละฮึบ
เอาใส่ก่อน
อันนั้นพี่ไป
โอ้ย ลาวอุ้ยได้ค่ะเกิดมากเลย
จ้ะ
<laughs> นี่เป็นมอน
<chuckles> ช่วงฝนตกใช่ไหม <chuckles>
ไม่ใช่มีรมไม่ใช่มีเฉพาะม้อนอันนั้นอย่างเดียวนะคะนี่ม้อนอิงก็มีเหมือนกันอุ๊ยเจ้า
อันนี้เหมาะสำหรับที่ทำงาน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลยอ่ะเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
<chuckles>
<laughs> เพราะ
ชอบ
ชอบมากใช่ไหมคะ
ใช่นี่คือด้านหน้าเนี่ยเป็นลักษณะแบบลายลวดลายนะคะข้างหลังค่ะก็จะมีการบ่งบอกถึงความเป็นของกลุ่ม
ใช่ค่ะ
มีเขียนป้ายเรียบร้อยว่าได้ไทย
ค่ะ
บอกถึงชื่อกลุ่มเรียบร้อยเลยนะค
ได้ไทยนะคะ
เพราะทุกผลิตภัณฑ์ก็ต้องมีโลโก้แบบนี้
ะ
ค่
ทุกตัว
ใช
ะ
ค่ะแม้กระทั่ง
่
พี่ยากค่ะ
ชุดที่ว่าพี่ใส่ก็
มีโลโก้กันลาว
ใช่
อ๋อ
ไม่โทษอะไรก็ไม่ได้นะ
<chuckles> ค่ะ
พอตัดบอยไหมคะ
ก็กำลังจะเป็นลูกค้ารายใหญ่
<chuckles>
พี่ยาคันน้องสาวหนุ่ยหันไปชะเวบเห็นอันนั้นมอนบนโต๊ะสีเหลืองนั่นค่ะเป็นมอนอะไรเป็นปรือคะ
ไปแล้วบนโต๊ะ ค่ะ ให้มันเป็น
เนี่ยคะ
ใช่ค่ะเป็น
ก้อนๆ
ไว้สำหรับโรงหนังอะค่ะ
ก้อนๆ
อ๋
อ๋อ
อาจ้ะหรือว่าชูแบบอะไรนะเขาเรียกวางผนักของโซฟาอะไรก็ได้อะ
อ
อ๋
อ
ค่ะเออหรือไว้ในืรถ
อ
ม
ก็ได้อะค่ะ
วันนี้เราก็ได้คือหนังขับรถไข่แคทบงก็คือหนังเลยทับนิ่ม
จ้ะ ใช่ ใช่ ใช่
เอาไว้นี่ก็ได้เวลายีนังกับพื้น
ใช่กอดก็ได้ หนุนก็ได้ค่ะ
นั่งกับพื้นก็ได้เวลาจะได้ไม่รู้สึกว่าเจ็บวานนักเลงนะ
ได้ค่ะได้หมดค่ะ ค่ะ
ใช่แล้ว
คะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าหันกันไม่ทันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าผู้ช่วยบอกก็ข้างๆอันนู้นก็เอาอันนี้ก็เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่ามันมักจริงๆเลยทำกันแค่7คนนอกเหนือจากม่อนรองตูดแล้วแล้วก็ม่อนรองคอม่อนอิงถาล่างแล้ว
ค่ะ
เออ
เรียกว่ามีผ้าคีริวกันล่ะ
อันนี้คือเศษผ้าที่เหลือใช่ไหม
เศษผ้าที่
เออจะพาที่เรือ
คะเออนี่คือชายแบบคุ้มค่า
เหลือค่ะค่ะเขาไม่ทิ้งเลยอะค่ะอันนี้คือ
เอาทีมงานโค้มาเลยค่ะทีมงานค่ะโค้มาเลยค่ะ
ผ้ามาเลยค่ะลูก อ่า
นี่เป็นเศษผ้าเหรอคะพี่ย่า
จ้ะ
ลาวสักคิดหนึ่งค่ะปันปรี
เศษผ้านี่ก็มาจากว่า เวลาตัดชุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหลือจากไอ้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างทุกอย่างที่เอามาแปะมาปนกันค่ะเหลืออิดๆเล็กๆน้อยๆก็เอามาเพิ่มมูลค่าค่ะ
อย่างละฮิตอย่างละหุย
อ๋อเพิ่มมูลค่าอยากรู้ราคาค่ะ
อ๋อ
60 บาท
ว้าย
ค่ะ
บ้าตายเราไม่กล้าเหยียบเลยนะเนี่ย
<laughs> มีทั้งผ้าไหมผ้าอะไร
โอ้นี่มันมีทั้งผ้า
มีตุกผ้า
ผ้าไหม
ไหมผ้าปาเต๊ะ
เศษผ้าทั้งหมด
ผ้าปาเต๊ะผ้าอะไร
ถึงก็มีแบบหลากหลายลายด้วยนะ
ใช
นี่ต่อนนี้ก็มีถ้ารวมๆแล้วผลิตภัณฑ์ทั้งเม็ดทั้งเพเนี่ยมีกี่แบบกี่อย่างกี่ชิ้นคะพี่ยา
ค่ะ
ประมาณการ
ประมาณ
จังหูไหม
จังง
น้องเลย
10
คิดไม่
ู
10
ออก
จังงูค่ะ
ว่า จังหูจังหันบอกมาไม่ถูกเลยนะคะแล้วถึงเขาเอาเวลาไหนไปทำกันนะคะ
ค่ะบอกว่าไม่ถูกนะ เอ่อ
ช่วงเวลาในการทำเนี่ยค่ะ
อืม
ส่วนมากแม่บ้านที่อยู่ที่บ้านเขาก็มีอาหารหลักด้วยกันว่ากรีดยาง
ค่ะ
แต่พอว่างจากกรีดยางตอน เย็นน่ะ
ค่ะ
อืม
เขาก็มาช่วยกันค่ะ
อื
ก็คือ
อืม
ม
ทำกันวันเย็นๆ
ใช่ตอนบ่ายตอนอะไรแบบนั้นน่ะค่ะ
อืม
ค่
อื
เออ
ะ
ม
ใช้เวลาว่างที่เหลือจากการ ทำงานหลักแล้วอะค่ะเออลงมา
ใช่นี่คือเขามีความสามารถอยู่แล้วกลุ่มสตรีแต่ว่าทาง
ค่ะ ค่ะ
สถาบันเนี่ยไปเห็นเรื่องของฝีมือเรื่องของกไอเดียหรือว่าการตกแต่งก็เลยเป็นที่มาของผ้าประดิษฐ์ในครั้งนี้ใช่ไหมคะเป็นอำเภอคะผอ
ค่ะ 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 ใช่ ใช่ค่ะอย่างที่เรียนเบื้องต้นนะคะว่าเขามีทักษะอยู่แล้วใน
ค่ะ
อืม
การตัดเย็บเสื้อผ้าเรื่องเสื้อผ้าเรื่องชุดต่างๆเนี่ยเขาทำอยู่แล้วนะคะทีนี้เราไปต่อยอดเนื่องจากว่าความพิเศษของสถาบันกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
เรามีความพิเศษในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตร
ค่ะ
นะคะเมื่อเป็นความต้องการของกลุ่มมีความต้องการของพื้นที่เราสามารถที่จะพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับเขา
อืม อ๋
ค่ะ
นะคะเอาให้เขาต่อยอดอาชีพที่เขามีเพื่อจะได้มาอาชีพเสริมนะคะ
อ ค่ะ อืม
สุดท้ายแล้วน่าจะเป็นอาชีพหลักแล้วแหละ
น่าจะเป็นพันนั้น
ค่ะ อ๋อแล้วที่มาของผ้าตัวแต่ละตัวเนี่ยค่ะเรานำผ้ามาจากไหนคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นพื้นที่นะคะ
พื้นที่ พื้นที่ใกล้เคียงอะค่ะเพราะว่าจะได้อุดหนุนใน
ในพื้นที่ใกล้
เขตพื้นที่ด้วย
ค่
เคียงด้วย
อะค่ะเออ
ะ
ถ้าพูดถึงทั้งหมดทั้งเพสินค้าอันไหนที่เป็นที่นิยมของกลุ่มของเรามากที่สุดคะ
Signature ค่ะ signature
ถ้าพูดถึง
มาลัยกรค่ะ
มาลัยกร
ค่ะ
อืม
ก็คือข้างหน้านั่นเองนะคะข้างๆบนโต๊ะนั่นคือไส้กรองเรียบร้อยพร้อมมอบเป็นของขวัญ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วงเทศกาลปีใหม่กำลังหาของขวัญหรือของฝาก
ค่ะ
อ๋อนี่ได้
มาลัยกรช่อนี้ก็พร้อมที่จะไปถึงมือของผู้ใหญ่ของทุก
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ
คนเหมือนโฆษณาแทนนายเลยนะ
มันแล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่
<laughs>
<chuckles>
แล้ว
เรามีแนวทางการบริหารจัดการกลุ่มของเราเป็นผือคะพี่ย่า
แนวทางก็ทำแบบง่ายๆอะค่ะก็คือว่าอยู่ในพี่ในน้องในเพื่อนในเนี่ยนะแต่ว่าก็มีหลักการอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่าเออตั้งให้เป็นมีประธานมีรองประธานมีเลขานุการมีเหรัญญิกอะไรแบบเนี้ยค่ะให้บริหาร
อืม อืม ค่ะ อ๋
ค่ะ
จัดการกันไปค่ะ
อ
อืมแล้วเท่าที่ผอเล่เนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
จุดเด่นของกลุ่มนี้เนี่ยแตกต่างจากกลุ่มอื่นมันหรือบ้างคะ
อันดับแรกเลยผู้นำกลุ่ม
อืม
นะคะเป็นคนที่เสียสละ
ค่ะ
มีฝีมือ นะคะแล้วก็เป็นต้นแบบ
อืม
ให้กับสมาชิกได้นะคะแล้วก็มีการบริหารจัดการกลุ่มนี้ได้จดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อืม
นะคะมีการบริหาร มีการบริหารจัดการที่ ตั้งแต่ปียาเรียนในศาสตร์นะคะมีประธานมีเฮรัญญิกเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการนี่เขาโอเคเรื่องนี้
อืม ค่ะ
อืม
นะคะความเข้มแข็งทักษะฝีมือจากการที่ได้ไปฝึกอบรมแล้วก็ทำ
ค่ะ
พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอดเนี่ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ค่ะเป็นความเข้มแข็งของเขาเลย
ว้าวนี่ทีนี้ท่านปิยาต่อเราเนาะเนื่องจากทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเข้าไปต่อยอดเข้าไปให้องค์ความรู้และยังมีหน่วยงานไหนเลยไหมคะที่เข้าไปให้การสนับสนุนเพิ่มเติม
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าเรื่องหน่วยงานนะคะมันเริ่มต้นจากน้องๆบัณฑิตเลย
ค่ะ
ค่ะ
มีบัณฑิตแรงงานบัณฑิตอาสาที่ว่าพอเห็นผลงานแล้วเขาก็ว่า พี่เดี๋ยวน้องค่อยเอาไปขายออกบูธออกอะไรให้นะอะไรนั่น
อ๋อ
มาจากจุดเล็กๆแล้วก็มาถึงว่าเหมือน
ค่ะ
ท่านกำนันหรืออะไรมีเวลามี ใครไปใครมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองเอาของขวัญที่บ้านไป
อื
ของที่ร้านไป
ม อ
แล้วก็มีเหมือนกับ
ืม
นายกอบต. และเวลามีใครมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองก็เอาของจากพื้นที่เพื่อจะได้เป็นสัญลักษณ์ว่าพื้นที่นี้ก็คือมีของเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านของตัวเองอะค่ะ
ค่ะ นี่ลง landing ถึงขนาดนี้เราต้องถามความรู้สึกเลยเหรอเรารู้สึก
ใช่ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
พันพือบางคะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของการนำพาพื้นถิ่นเนี่ยไปเป็นของขวัญไปเป็นของฝากแล้วก็ช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่
ค่ะ ก็ดีใจระดับหนึ่งที่ว่า กลุ่มเล็กๆที่ว่าอาจจะว่าเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งก้าวแต่ว่าอาจจะว่าไม่ถึงกับ ทำอะไรได้เยอะแต่ว่ามุมมองของแต่ละคนแตกต่างกัน
ค่ะ
ว่าเขามองในส่วนที่ว่าน่าสนับสนุนอะไรแบบเนี้ยค่ะเหมือนที่ท่าน
อา
ผอ.ได้สนับสนุนในเรื่องที่ว่างบประมาณหรืออะไรก็ดีส่วนอะไรต่างๆที่ว่าน้องเขา เหมือน ส่งงบมาง่ายให้เรียนรู้ได้ต่อยอดได้เพิ่มความชำนาญยิ่งมากขึ้นนะคะ
อืม อืมแล้วพ่ออ๋อล่ะคะรู้สึกผันผือบางทีเราไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้แนวทางให้อาชีพตัวเองเขาสามารถตอนนี้ยืนได้สองขาแบบเข้มแข็งเลย
ค่ะ ต้องพูดในนามของกระทรวงว่า
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเป็นนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเลยท่านสุชาติชมกลิ่น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะที่อยากจะเห็นความเข้มแข็งของคนที่ผ่านการฝึกอบรมนำมาสู่การรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนเพื่อสร้างความเข้มแข็งนะคะแล้วก็ให้มีทักษะฝีมือ
ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่าเราเชื่อว่าการที่เขามีทักษะฝีมือเนี่ยเขาจะนำมาถึงผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ
ค่ะ
อืม
สุดท้ายเราตอบโจทย์วิสัยทัศน์ของประเทศเราเลย
อ
ค่
มั่นคง
า
ะ
มั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ
นี
ยั่งยื
่
น
แต่ว่าก่อนอื่นค่ะน้องสาวหนุ่ยข้อสะคิดลาทั้งพี่ยาในเรื่องของการตัดเสื้อค่ะเพราะว่าชอบมากเลย
อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้
นี่พี่ยาคะ
มีหลายแบบมาก
พันปรือบางคะพี่ยาเล้งสะคิดนึงค่ะนอกเหนือจากที่ว่าเราทำเนี่ยก็คือเป๊ะเป๊ะรูปเดียวเป๊ะรูปไหม
เขาเรียกว่าเพิ่ม
ค่ะ
เออเพิ่มมูลค่า
มูลค่า
ค่ะค่ะ
เออ จากผ้าธรรมดาเนี่ยนะจากเป็นเสื้อไทยเนี่ยค่ะก็คือเอามาพัฒนาพันนีแต่อันนี้ให้พี่ยาได้เล้งตรงนี้สักนิดนึงค่ะ
ค่ะ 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 เรื่องของตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่า พี่อะฝึกจากสถาบันนี่แหละเริ่มแรกอะนะ
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยว่า ฝึกฝนด้วยตัวเองว่าเย็บให้คนนู้นคนนี้แล้วพอเย็บไปเย็บมามันก็
อืม อืม
เกิดความที่ว่าคนนู้นมาเห็นมาชอบเขาก็เลยว่าติดต่อมาเหมือนทางโรงเรียนทางหน่วยงานต่างๆอะค่ะ
ค่ะ เออ
ค่ะ
ค่ะมาเป็นทีมเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
นี่ต้อง จริงๆต้องบอกว่าไม่ง่ายนะคะการตัดผ้าไทยการตัดปาเต๊ะหรือ
ใช่ค่ะ
ใช่
ว่าการตัดชุดพันนีเนี่ยมันต้องใช้
ค่ะ
ค่ะ
ความละเมียดละไมความละเอียด
อืม
ใช่
แม้กระทั่งซิปแม้กระทั่งซาบหรือแม้กระทั่งโบที่ติดนี่คือมันเป็นงานละเอียดมากกว่าให้ได้มาแต่ละ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันค่ะ
ชุดนั้น หลายคนอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยได้ผ้ามาหนึ่งชิ้นแต่ว่าเสียกับค่าตัดไปมากเหมือนกันคือคุณต้องให้ค่าฝีมือเขานะ
ใช่ <chuckles>
มันมากกว่ามูลค่านั่นแล้ว
เพราะว่าบางคนก็บอกว่า ค่าตัดแพงมากเลยแต่ถ้าหากว่าลองทำเองทำได้ไหมไม่ได้นะคะอืม
เออ ไม่ได้ โอ้ช่วงนาทีสุดท้ายว่าเห็นแล้วให้ใจให้ดังว่า
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงสุดท้ายจะให้พี่ปริยาได้มาฝากช่องทางกันแต่ว่าก่อนอื่นถ้ากลุ่มอื่นๆที่เขาแลอยู่ตอนนี้ค่ะพ่ออค่ะอยากจะได้องค์ความรู้หรือว่าอยากจะให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเข้าไปสนับสนุนจะต้องติดต่อหรือว่าข้อคำปรึกษาบันเพอคะ
ค่ะ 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 ค่ะก็ ทางสถาบันนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าเราต้องการที่จะฝึกทักษะให้ทุกคนได้มีอาชีพได้มีรายได้นะคะเพราะฉะนั้นเรามีหลักสูตรมากมายที่จะให้บริการนะคะสามารถที่จะติดต่อไปได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะที่เบอร์
อืม ค่ะ
074 336 048 นะคะ 074 336 048 นะคะหรือว่า Facebook นะคะสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน12สงขลาค่ะ
อื
ได้หมดเลยถูก
ม
ค่ะ
หลักสูตรไหมคะพ่ออคะหรือว่ามีจำกัด
เรามีหลักสูตรอยู่เป็นร้อยเป็นพันเลยค่ะ
ว้าว
ที่จะให้ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งเลยใช่ไหมคะ ทราบว่าลมละลายกันเลยทีเดียวค่ะ
มีร้านลักสูตรให้ช้อปปิ้งอีกหนึ่งอย่างเราที่ต้องสงสัยก็คือมีปัจจัยหรือว่ามีค่าเรียนไหมคะฟรีไหมคะในการให้ความรู้
ค่ะ บริการของกลุ่มพัฒนาฝีมือแรงงานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ไม่ โอ้โห
เราไปไหมส้มคน
ไปไหม
อ่า
ได้ไม่มีหลายอาชีพได้ช้อปปิ้งอย่างที่พ่อบอก
แต่ว่าไม่เอาเรื่องเหยียบนะเพราะว่าไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไม่ถึงสายตานี่ไม่เคยดี
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่ก็จะนอกเหนือจากมีอาชีพติดตัวเลยนะคะก็ยังทำให้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้ไปด้วยที่นี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ช่วงสุดท้ายค่ะพี่ย่าคะได้ฝากช่องทางสำหรับคนที่สนใจเอาเริ่มตั้งแต่เย็บเสื้อผ้าเลยชุดแต่งกายถ้าเกิดอยากจะได้ผ้าปาเต๊ะเนี่ยต้องสั่งล่วงหน้าอย่างหน่อยกี่วันส่วนถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยช่องทางที่จะติดต่อหรือว่าจะแลกผลิตภัณฑ์เนี่ยมีช่องทางได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะถ้าสมมุติว่าหน่วยงานไหนหรือกลุ่มการไหนที่ว่าอยากจะตัด ก็คือหมายถึงว่า
อืม
อืม
ให้ไปวัดตัวหรืออะไร ยินดีค่ะ
นี่
ยินดีจะไปถึงที่ค่ะ
ไปถึงที อ้อ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าทำแบบนั้นเหมือนเวลาว่า โรงเรียนไหนบอกว่าไปวัดตัวที่
อืม
ค่ะ
ก็ไปเลยค่ะ
อ
เออื
ม
ก็ไปให้ถึงทีเลย
ไปให้ถึงที่ถึงถ้าสมมุติว่าไม่มีผ้าไม่มีอะไรยินดีค่ะ
มีลาว
ยินดีค่ะ
หาอาย
ยินดี
จัดหาให้
ด้วย
ลาว
ค่ะค่ะ
โอ้ยยะ
เออกลุ่มนี้ดีจริงๆนะคะทราบว่า
ยินดีค่ะ <chuckles>
NBT ของเราได้ตัดสักชุดหนึ่งแล้วค่ะ
เออ
ค่ะ
อ่ะนอกเหนือจากชุดเครื่องแต่งกายแล้วถ้าเกิดเป็นของขวัญของที่ระลึกอื่นๆล่ะคะ
<chuckles> ถ้าเป็นของขวัญของขว้างอะเหมือนมาลัยกรนี่จะทำไว้แต่ว่าไม่เยอะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตามออร์เดอร์ค่ะ
อ
ค่ะ
เหมือนืร่มก็เหมือนกันก็ต้องตามออร์เดอร์เพราะว่าบางผ้าบางตัวมาเหมือน
ม ค่ะ
ตัวใหม่มาแล้วแต่ว่าตัวนี้ยังขายไม่ออกก็ต้องรอแล้วถึงก็เลยต้องว่า
อืม อ๋อ
ถ้าว่ามาสั่งก็ อาทิตย์
หนึ่ง
อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่ง
อันหนึ่งอาทิตย์เป็นอย่าง
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
ต่ำ
นะคะ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่คะ เอาเริ่มต้น
เริ่มต้นจาก
60
60 บาท
60 ค่ะ
อืม60สูงสุดเหรอคะ
สูงสุด อันนี้ 4-5,000 ก็มี
ก็แล้ว ก็แล้วแต่ accessory ที่อยากจะใส่ไปเมื่ออย่างชุดที่พิยาใส่เนี่ยอาจจะมีข้อเพิ่มคาโบนิดนึง
จ้ะจ้ะจ้ะ <chuckles> เออ
ค่
ข้อเพิ่
ใช่
ะ
มคาซิปแอร์นิด
ค่ะ
นี่เหมือนแฟนคลับ
นึงอะไรแบบนี้
ค่ะ
ของเรานะคะบอกว่ามาไล่พาเข้ามาสวยจังเลยค่ะสินค้าน่าสนใจค่ะเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะคะขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วค่ะโทรไปเลยนะคะ086 299 2484นะคะไปซื้อได้นะคะ
บอกราคาสักนิดได้ไหมคะหลายคนถามมาไล่ก่อนกันเข้ามาว่าราคาเท่าไหร่คะพี่ยา
มาลัยกรนะถ้าเป็นผ้าขาวม้าค่ะอยู่ที่250
ถูก
250 บาทเอง
ค่ะแต่ถ้าเป็นผ้าเต๊ะอะ
ไม่แพงเลย
ค่ะ
อืม
350ค่ะ
ก็ถูกมากเหมือนกัน
อืมก็ไม่ถึงหลัก
ค่ะ
ค่ะ
พันเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกำลังเล็งไว้ว่าจะเป็นของฝากหรือว่าของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลัง
อืม
ใช่ค่ะ
จะมาถึงนี้ก็อย่าลืมนึกถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้ายไทยของตำบลทับช้างอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะคะวันนี้เวลาแมทแล้วค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมารวมในรายการพิรับขับข้าวแล้วก็ประชาสัมพันธ์ช่องทางรวมถึงการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่ะยินดี
ะ
ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ